100,000 บาทมึง100,000 บาทย้ายห้างเลย
พี่นิวน่าจะย้ายเราออกไปอยู่ที่อื่นเหมือนกัน
ย้ายออก
ไอ้ร้านแรกเลยก็คือบาร์ปีกนก
กลัว
นี่เดี๋ยวสอนวิธีโกย
หยุด กูต้องมีหน้าที่การงานที่ต้องทำต่อ
แปะแปะ เอาหน้าลองดูมึงแปะไม่ยากแปะไม่ยากแล้วมันแปะทน
อ่ะลองดู โอเคลอง มึงขอร้อง ไวหน้ากูนิดนึง
เดี๋ยวมึงชอบ
มึง กูกลัว
มึงอยากเป็นมานานแล้ว
มึงขอร้อง ตอนนี้เราตื่นเต้นเพราะแบบทุกคนเป็นที่จับตามอง คือแบบทุกคนตื่นเต้นว่าแบบเท่าไหร่นะครับ850โอ้เกินงบแซมไม่เป็นไรเรามีงบ1,000 เดียว แบบ สวัสดีครับ
ได้ไหม
แซม
เดี๋ยวขอคิดดูก่อนขอคิดดูก่อน
เกรงใจลายแตกงากูด้วยขอร้องล่ะ ขอบคุณนะครับ
490 ไม่ยืมนะ
1,490
1,490
ขอร้องล่ะ ช่วยคิดโทษส่งกูด้วยมันไม่ใช่จะใส่อะไรก็ได้แซมขอร้องกูไม่ใช่ยาย่า
ของมึงนะจ๊ะ
ของมึงสิมึง 1,000 มันไม่พอเป็น 10,000 แล้ว
10,000นั่นคือได้ทั้งตู้ของกูเลยนะ
1,000ซื้ออะไร 1,000ซื้อที่คาดผมก็หมดแล้ว ขอร้องล่ะ
ต้องเอาที่แบบว่ามันสามารถไปเต้นต่อได้เพราะไอ้นี่มันชอบเต้นเป็นบ้าเป็นหลังพอแล้ว
นั่นแหละคิดอยู่เนี่ย เฮียว่าเงินไม่พอไม่ใช่ขอร้องล่ะ
ไม่ จ้า
590ลดให้นิดนึงได้ไหมครับ
ลดได้55
5505ถ้วนได้ไหมครับ skill การตอบปะ
ก็บอกมันจะยืดขึ้น ภาวนา มันล้างเป้าอ่ะ แต่ต้อง love เพราะว่ามันเป็นแบบ feel street
อธิษฐานเอาละกูอธิษฐานละหนึ่ง
แนว อธิษฐานเอา
มึงช่วยดูแผ่นกระดานกูด้วย
เฮ้ยหนู
มันจะเกาะอยู่เหรอ
มันเกาะอยู่
มัน
ขอร้องล่ะ มึงแต่กูครั้งแรกกูไม่เคยใส่กระโปรงนะจริงๆกู
สานฝันบอกแล้วแล้วพอหลังจากนี้นะชวนกูมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าผู้หญิงอีกคราวนี้เพราะว่าติดใจ
ทีนี้ล่ะ แฟนมีข้างในไหม ใจกูไม่ชื้นขอร้องล่ะ
ไม่แบบหนูจะใส่เสื้อในหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้คือแบบตอนเนี้ย
โอ้โหใส่เสื้อใน
ถูกไหม
สมมติไม่มีเสื้อ
ได้ไหม
โอ้พักแฟนไม่มีเสื้อเนี่ย
ไหนอ่ะ
กูท้อแท้ใจจริงๆถ้าอันนี้ดูเป็นมึงขึ้นมาหน่อย
เอาไหมเพราะกูก็ใส่แบบนี้แหละได้
ฉันไม่ต้องห่วงฉันทำเองฉันลดให้เธอแบบ เยอะแยะ
นี่
ฉันทำเอง
จุกๆจบเลยเออ
อันนี้กูค่อยแบบหายใจหายคอสะดวกหน่อยอันเมื่อกี้กูปุ๊บรัดเหมือนแหนมมาเมื่อกี้เหมือนแบบ ส่งเชือดอ่ะ ดีดีดีอันนี้ดี
พอแพ้พอรู้ว่าตัวเองแพ้ก็คือเริ่มแบบว่าเอาอะไรก็ได้ที่
ซื้อให้ตัวเองแล้วล่าสุด
เริ่มแบบอะไรก็ได้ขอร้องล่ะ งบแต่มี่เรามี 1,000 บาทพี่แซม 1,000 บาทพอดี
อ้วน
ส่วนของเอิร์ธไปเป็นที่315แป้ง บวก600 แป้ง
500 บวก 550
บวก 550แป้งไปเท่าไหร่ 1,465 เกินมา465 บาท
มันพยายามแรงตรงหมวกแหละถ้าไม่มีหมวกก็อาจจะแบบ
ไม่มีหมวกอาจจะพอดีว่าอาจไม่มีพอดีพอดีไม่มีอยู่จริง
ร้อยร้อยหน่อยๆแต่แบบ อลเวง
ปวดกะโหลกต่อราคาสู้ตาย
จริงแล้วก็
แต่ต่อราคาสู้ตายแต่ในรถ90
จริงให้ได้แค่นั้น
ให้ได้แค่นั้น